คราวนี้แกเสร็จข้าแน่
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight.
เฮ้ย
อืมอืม ฮึบ
ย่า
นี่ นี่ นี่
เตรียมใจเอาไว้เถอะ
อืม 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 อืม
มาเลย
แล้วยังไงล่ะ
แกหนีไม่พ้นหรอก ฮึบ
ไรเดอร์ช็อป
ตอนนี้ล่ะ เฮ้ย
เดนโคไรเดอร์คิก อืมเป็นไง ไรเดอร์คิก
อันนี้มีเพียงสิ่งเดียวนะเก็บไว้ที่ระลึกแล้วกัน
ไอ้มดดำ
มินามิโคทาโร่ ไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เหรอ
Round one. Fight.
อืม อืม ยะ พลังคิงสตรอง อ่าตอนนี้ละ
แล้วยังไงล่ะ เตรียมใจเอาไว้เถอะเฮ้ย
ฉันไม่ให้อภัยแล้ว ฉันจะอัดแกละ เฮ้ย ไอ้มดดำต่อย เฮ้ยไอ้มดดำเตะ ยา แกนั้นมันโชคร้ายนัก
Perfect.
ตราบใดที่ปีศาจอย่างแกยังอยู่แล้วก็ฉันจะไม่ยอมตายง่ายๆหรอก ลูกชายแสงสุริยา มดจอมพลัง อาร์ เอ็กซ์
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight.
อืม อืม ยะ ยะ
เฮ้ย
อืม อาร์ เอ็กซ์ คิก เข้ามาเลย
ให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด
เตรียมใจเอาไว้
อาร์ เอ็กซ์ คิก ถ้าขอวินาทีนี้แหละ ดาบกายสิทธิ์ อืม ย่า เป็นไง พลังคิงสตรอง ตราบใดที่จะมีแสงอาทิตย์ ฉันจะยังมีชีวิตอยู่
ข้าชาโดมูน ตัวแทนเทพเจ้าโซเซ่
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย ฆ่ากันเดี๋ยวนี้ ปล่อยพลังไฟฟ้า ไร้สาระ <laughs> วาระสุดท้ายของแกมาถึงแล้ว จ้า ชาโดมูนเตะ จะสามารถกำจัดเจ้าได้อย่างง่ายได้ <laughs> เฮ้ย
Perfect!
พลังของฉันได้รับมาจากเทพเจ้าโซเซ่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยแก
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
แปลงร่างใหม่
โย่ ฮะ โย่ โย่ ฮะ
เฮ้ย ใจเอาไว้
โย่ โย่โอ้ โย่ เอาละ โย่ โย่ โอ้ โอ้ ฉันชนะหมดแล้ว โย่
Perfect!
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะ
ท่าทางฉันจะมีชะตาต้องกับนายนะ
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
เฮ้ย
เข้ามา
คนที่ไม่ชอบฉันน่ะเป็นตัวเกะกะทั้งนั้นละ
Perfect!
นายนี่ปากเสียนะ ระวังตัวไว้ จะตายเพราะปาก
เอาละ It's show time.
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
โยโอ้โอ้
เตรียมใจเอาไว้
โย ฮะ โย โอ้ โยไม่เขียนเอาซะเลยนะ
แล้วยังไงล่ะ
โอ้โห ฮะ โย ให้ฝันร้ายมันจบลงเถอะ โย โย เอาละ finale เลย โอ้ ฮะ ฮะ โย ฟิล
Perfect!
ถ้าสิ้นหวังจริงๆแล้วแล้วก็ใช่เป็นความหวังให้นายเอง